อยู่ครับและมีการช็อตจากตัวของเจไดครับและตัวสำเพ็งกระโดดเข้ามาครับในกำแพงครับกระโดดออกไปครับยังมีคีปเกอร์อยู่ในมือครับตัวบัสทูกระโดดเอเชเตอร์ไปแล้วครับและยิงตัดป้อมอย่างเดียวสำหรับดันไนครับแล้วเก็บทาวเวอร์ฝั่งทารอนมาได้ครับพีไม่ได้ใช้สกิลอะไรเลยครับแล้วกระโดดมาพร้อมจากกระจักรพัฒน์ครับและตัวของเวฟเป็นการกำลังจะเข้าตรงกลาง2ตัวมาแบบนี้ทารอนจะกันได้ไหมครับแต่ว่ามีการดันจากตัวของบาสทูอยู่และตัวของเดียมันครับยิงฟรีครับแต่ว่าพยายามจะตีป้อมนั้นเหมือนทารอนจะกันได้ไหวเฮ้ยทารอนบอกว่าขอตีป้อมหน่อยแต่ว่าไม่ให้ตีครับตอนนี้ครับสำหรับฝั่งของ KOG
จากเกา
กระโดดออกครับด้วยวาร์ปของซาเก็ตกราวแต่มีคนหล่นมาก็คือครับตัวมันมีครับที่กลับมาได้ด้วยวาร์ปสเก็ตกราวตรงนี้ครับโดนเล็งมาสกิลมาทุกอย่างครับและกำลังจะตายอัมพีครับมีวาร์ปอยู่ข้างหน้าและเหมือนจะวาร์ปกลับไปได้ครับในขณะที่บาสคุงก็ยืนค้ำทั้งโลกและตั้งแต่เอยืนค้ำต่อครับผัดกันแทงและตัวนี้มันคอนยิงฟรีครับดีมันแค่ยิงฟรีปีศาจแมวครับยิงแบบชะตาขาดครับแต่ว่าฝั่งข้ามยังไม่ดับอนาถทีและพีเจมายืนอยู่ข้างหน้าเทลไดพยายามจะซอยแต่ว่าตัวของทารอนก็ยังสู้ครับและเป็นตัวของดีมันครับเก็บดูนันไนมาได้และด้านขวาคลิปไม่มีไม่สนครับตีทาวเวอร์อย่างเดียวสำหรับฝั่งทารอนและมีเว็บมาด้วยและเสียไป4ครับ
เอ้า กดค้าง โอ้โห
KOG ทารอนกำลังจะพลิกสถานการณ์ครับกับตาลปัดมาหาฝั่งตรงข้ามทั้งที่เสีย3ทางและตำเพงครับโดนเล็งอยู่จาก4คน5คนจากฝั่งทารอนและตำเพงโดนไล่ออกจากบ้านตำเพงไม่ได้อยู่ในบ้านและตำเพงครับกำลังจะโดนเล็งครับอยู่นอกบ้านและตำเพงกลับบ้านไม่ได้ด้านขวาเหลือแค่ไปจบสิ่งก่อสร้างทารอนที่โดน3ทางครับและเขาจะเอาเกมกลับมาได้ไม่น่าเชื่อ
เป็นไปได้ครับและ
โอ้โห ไม่มีใครกันบ้านแล้วครับตอนนี้เหลือแค่นับการตีสิ่งก่อสร้างหลักเท่านั้นสำหรับฝั่งทารอนและเกมแรกครับกำลังจะตกเป็นของคีบเข้าตรงทีเดียวเจ็บคอแล้วไปตีป้อมครับเกมแรกตกเป็นของทารอน
<laughs>